สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวกระติกนะคะ กระติกน้ำแข็งนะคะทุกคน เป็นไรนะคะ มารีวิวกระติก อุ้ยทำผิดนะคะ เปิดฝามานะคะ ก็ชอบลืมเรื่อยเลยนะคะ เปิดฝากระติกมานะคะ ก็ชอบวางแบบที่พื้นแบบนี้นะคะ มันคือวิธีที่ผิดนะคะ ผิด ผออีดอผิดนะคะ อ่า เปิดมาวางที่พื้นไม่ใช่นะคะทุกคนเปิดมาปุ๊บจะทำยังไง นี่นะคะ มีที่เกี่ยวนะคะ แบบนี้ง่ายๆเลย เกี่ยวลงไป แค่นี้เองคุณ ตักน้ำแข็งมาเลยจ้า ตักมา ตักมา ตักมาเลย หลังจากนั้นนะคะ เวลาปิดฝาก็จับตรงนี้นะคะ แล้วก็ปิดค่ะ นี่นะคะ อันนี้เอาไว้ทำอะไรตรงนี้ก็ นี่ไง สารพีนี่ไง เกี่ยวไว้สิ เกี่ยวไว้ เกี่ยวไว้ แล้วก็นี้มาฝาแล้วก็วางไว้นะคะ สารพัดประโยชน์มากเลย แล้วเราก็เครื่องดื่มของเรานะคะมานะคะ อือหือ เทเลยจ้ะเท ซ่ามาก ซ่ามากทุกคน เครื่องดื่มอะไรเนี่ย เครื่องดื่มอะไรคะ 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 ไอวี่เชื่อว่าบ้านใครหลายๆคนต้องมีนะคะ กระติกรุ่นนี้นะคะ เก็บน้ำแข็ง เก็บความเย็นแบบสุดยอด ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง บ๊ายบาย ไปเลยจ้า อ่าเดี๋ยวมาดูกันชัดๆนะคะทุกคน เอาใหม่ บางคนอาจจะดูไม่ชัดนะคะ นี่ ฝากระติก เปิดมาปุ๊บ เจออะไรน้ำแข็ง ก็ตรงนี้เกี่ยวไป เกี่ยวไปเลย โอ้ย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  ฝากระติกนะคะ นี่เกี่ยวไปปุ๊บ เห็นไหม เกี่ยวแค่นี้เองนะคะ นี่ นี่ ตัก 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 ก็ปิด ปึ๊บ ปิดปุ๊บ ก็ ฝามาปึ๊บ โอเคไหม โอเค